กรมกิจการชายแดนทหารก่อตั้งขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตลอดระยะเวลาเกือบ สิบสี่ ปี เรามีบทบาทสำคัญในการรักษาความมั่นคงชายแดนและการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดี กับประเทศเพื่อนบ้าน การดำเนินการทั้งปวงเป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง ในการทำให้ชายแดนมีความสงบสุข เกิดการพัฒนาและประชาชนมีความผาสุกอย่างยั่งยืน ด้วยบทบาทดังกล่าว จำเป็นต้องมีข้อมูลเสนอแนะ ผู้บังคับบัญชาเพื่อตกลงใจในแต่ละระดับประกอบกับสถานการณ์ในปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สภาวะแวดล้อมเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอมีภัยคุกคามรูปแบบใหม่เกิดขึ้น การจัดทำระบบคลังข้อมูลอัตโนมัติของกรมกิจการชายแดนทหารจึงเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาความรู้ความเข้าใจเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของกำลังพล โดยให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการดำเนินการ และผมต้องการให้หน่วยมีความพร้อมในการตอบสนองนโยบายผู้บังคับบัญชาได้อย่างเป็นรูปธรรม มีการขยายผลเชื่อมต่อข้อมูล เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารหรือที่เรียกว่าข้อมูลสารสนเทศของประเทศเพื่อนบ้านและพื้นที่ชายแดน และมีการประสานงานกับหน่วยทั้งในและนอกกองทัพเพื่อนำไปสู่การเป็น Digital Headquarter และ Smart Headquarter ตามวิสัยทัศน์ของกองบัญชาการกองทัพไทย และเป็นไปตามวิสัยทัศน์ของกรมกิจการชายแดนทหารในการเป็นหน่วยงานเสริมสร้างความมั่นคงชายแดนและความสัมพันธ์อันดีกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อให้เกิดความร่วมมือด้านความมั่นคงในทุกมิติ ให้ได้อย่างแท้จริงครับ